ค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ค่ะ ก็วันนี้นะคะ เสียงค่อนข้างแจ่มใสเลยเนาะ เพราะว่าอาการที่เหมือนเอ่อหวัดลงคอเนี่ยมันดีขึ้นแล้วนะคะทุกคน เอาละค่ะ ก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูทีมนี้กันนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของ CookieLand Shop นั่นเองนะคะ ก็รับเติมนะคะในส่วนของ Cookie Run Kingdom เนาะ แล้วก็ Cookie Run Open Break นะคะ ตอนนี้ก็ มีแพ็คใหม่ๆนะคะ เข้ามาหลากหลายแพ็คเลยเนาะ ก็สามารถนะคะติดตามนะได้ที่หน้าเพจนะคะ Facebook ของ CookieLand Shop ได้เลยนะคะ หรือทาง Line ก็ได้เช่นกันนะคะ สามารถเติมได้เลยเนาะ ยิ่งเติมเยอะนะคะ ก็จะมีราคาเหมาเหมาไปอีกนะคะ ทุกคนแต่ละแพ็คนะคะ แต่ละส่วนเนาะ รับประกันนะคะความเติมไวมากๆนะคะ ยิ่งกว่า The Flash อีกนะทุกคน เพราะว่าเซลเคยเอ่อเขาเรียกไงแนะนำเนาะหน้าเพจไว้แล้วนะคะ เติมดีเติมไวเนาะปลอดภัยแน่นอนค่ะ เอาละค่ะทีมนี้นะคะก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเอ่อจากที่ได้ test นะคะทั้งสองวันมานะคะ ก็จะบอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยมันจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อดีในส่วนของสมบัติก็มีเนาะการเปลี่ยนสมบัติเนี่ยชีวิตเปลี่ยนมากๆเลยค่ะ ในครั้งนี้นะคะจะลองนะคะใช้ทีมเอ่อเขาเรียกไงตีไวเนาะตีไวบราวชูก้านะคะ แล้วก็ตัวของน้องไวเบอรี่นะคะ มาใช้ในครั้งนี้กันเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของอ่าเคียวคีนะคะในการเร่งเนาะอัตราครีเข้าไปอีกนะจ๊ะเพิ่มเขาเรียกไงอะ เพิ่มเนาะเพิ่มการติดเพิ่มครีเข้าไปอีกนะคะทุกคน เอาละค่ะเอออันนี้มีสิ่งที่เซฟสงสัยมากนะคะ เพิ่มอัตราครีนะคะ ไม่ได้เพิ่มแบบความอ่าเขาเรียกความแรงเนาะความแรงเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ เอ่อแลนด์มาร์คนะคะที่เราเคยทำไปนะใครที่ซื้อแลนด์มาร์คนะคะ เพิ่มพลังเอ่อโจมตี critical นะคะ ก็จะค่อนข้างเห็นผลด้วยนะคะนี่ ค่ะที่จริงมันมีสมบัติสองอย่างเนาะที่เซฟจะสลับกันนะคะ คือหนึ่งเคียวคิสองนะคะ จะเป็นในส่วนของแว่นตานะคะ มันจะมีความต่างกันมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวเซฟจะให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทีมนี้กันก่อนนะคะ คือตัวของตัวใหม่นะตัวน้องน้องหมัดมวยนะคะ หนูน้องไวท์เบอรี่นะ ของเรานะคะ ถ้าเกิดออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ จะเป็นตัวที่สามารถ เออเขาเรียกไงสตาร์ทอีกฝั่งหนึ่งได้เนาะ แล้วก็ยืนเนี่ยก็อึดในระดับหนึ่งเลยนะคะ แถมอึดไม่พอเนาะ ยังมีนะคะในส่วนของลดความเสียหายให้กับสมาชิกในทีมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เซฟปลื้มตรงนี้มาก นี่ค่ะ ทีมนี้นะคะเอ่อมันได้ทั้งสมบัติคลีแล้วก็แว่นตาเลยนะคะ ก็การโจมตีในครั้งนี้นะคะ เหมือนเขาจะพยายามทลายแท้งเนาะ แต่เราเนี่ยมีแท้งนะคะ แบบถ้าเรียกเป็นแท้งเลยเนาะ ก็จะมีประมาณสามตัวนะคะ ซึ่งจะยังไม่สลายทีมเราได้ ถึงแม้นะคะ ตัวของทีมเราเนี่ยจะมีจำนวนตัวฮิลนะคะ หรือการฟื้นฟูค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ก็สามารถนะคะยืนหยัดได้ เพราะว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีให้เนาะ เราจะเน้นในส่วนของ damage เป็นหลักนะคะ แล้วก็มีการโจมตีด้วยนั่นเอง นี่ค่ะ จะเห็นนะคะว่า damage ครั้งนี้เราจะเร่งนะคะ ในส่วนของบราชูก้ากับตัวของดาร์กโกโก้นะคะ อาจจะสงสัยเนาะทำไมนะคะ ไม่ อ่าเขาเรียกไงอ่ะ ไม่ให้ผ้าคลุมตีไวลงที่ตัวของมาร์แลนนะคะ เพราะคิดว่า อ่า จากที่เซฟดูเนาะ คิดว่าดาร์กโกโก้เนี่ยโอเคกว่าในส่วนของ damage ด้วยเนาะ ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ความดาบยาวหรือความใดๆเนี่ยเห็นไหมมันแบบความฟาดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคะ การออก skill ด้วยเนาะ ก็เลยจะเป็นผ้าคลุมนะคะ ลงที่ดาร์กโกโก้และบราชูก้า บราชูก้านี่คือต้องมีแน่นอนนะคะ ทีมนี้สามารถสู้ได้นะทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูหลายๆทีมเลยนะคะ เพราะรอบนี้เนี่ยเซฟทำมาหลายทีมมากหลากหลายมากนะคะ แล้วก็จะแนะนำนะในส่วนของมุมนะคะ ที่เราใช้เป็นแว่นตานะคะ ว่าเอ้ยใช้แว่นตามันดียังไง ใช้เคียวคิมันไม่โอเคยังไงเนาะ คือแว่นตาเนี่ยเวลาเราใช้นะคะ เราใช้กับทีมที่เราเจอเหมือนกันได้อะเดี๋ยวลองดูเคียวคิให้เสร็จก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเซฟจะมีการเปรียบเทียบนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพกันมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ อีกฝั่งนึงเนี่ยใช้ราชินีน้ำแข็งนะคะ กับตัวของสมุนไพร ซึ่งเราค่อนข้างแพ้สมุนไพรนะคะ เพราะสมุนไพรมันจะล้าง buff ในส่วนของบราชูก้านะคะหนึ่งตัว แต่ตัวอื่นเนี่ยก็ยังทำ damage ต่อได้นะคะ เราก็จะหวัง damage ลึกๆนะคะ จากตัวมาร์แลนด์ แล้วก็ตัวของดาร์โกโก้ค่ะทุกคนนะคะ โอเค สวยงามนะคะ คือทีมนี้มันจะมีอีกทีมหนึ่งที่เซฟแนะนำด้วย เดี๋ยวเซฟจะมาทยอยทำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวขอแบบเทท็อปปิ้งกับเทสมบัติเพิ่มเติมนะคะ ให้มันรู้สึกว่าโอเคเนาะยิ่งขึ้นนะคะ เอาล่ะทีมนี้นะคะ เป็นทีมสามแท้งที่มีคุณป้าโฮลี่เบอร์รี่ด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะถึกมากๆเลยเนาะ แต่ตัวฮิวของเขาเนี่ยก็มีฮิวเดียวเท่าเราเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรานะคะมีโอกาสที่จะชนะเขาได้เนาะ แต่เราเนี่ยมีในส่วนของแว่นตา อ่าทุกคนเห็นไหมว่าแว่นตานะคะ เข้ามามีบทบาทมากๆในครั้งนี้เนาะ เอาละค่ะ เห็นไหมเราโดนราชินี อ่าไม่ใช่ราชินีน้ำแข็งนางฟ้าทะเลนะคะ ทำการ stun ใดๆนะ ตัวของทัพทีมเราปลิวไปแล้วอะ อย่างน้อยนะคะเราจะมีแว่นตาในการฮิวขึ้นมานะทุกคน อันนี้นะคะคือข้อดีของการที่เรามีแว่นตานะคะ เข้ามาช่วยเสริมในการฮิลสำหรับใครที่คิดว่าเอ้ย ไม่ไหวว่ะไม่พอแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยว ขอแวะแวะมานี้สักหน่อยนะเฮ้ยจะได้แล้วทุกคนเหลืออีกแค่สามตาสัญลักษณ์นะคะ ถ้าได้เนาะก็จะได้นำมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันด้วย เอาละค่ะทีมนี้นะคะเขาใช้เป็นสองยูแล้วมีแว่นตาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่านะว่าเอ่อถ้าเซฟเนี่ยใช้เคียวคีแบบนี้เนาะแบบตัวยูค่อนข้างน้อยนะคะ จะดูว่ารอดหรือเปล่านะคะ อาจจะมีการสลับสลับให้ทุกคนได้ดูกันบ้างนะคะ ทุกคนให้คอยสังเกตนะคะในส่วนของสมบัติของทางเซฟด้วยนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะนี่ค่ะ ยิงป้ายนะคะ มีการโดนอะไรเงี้ยโดนขัดเล็กน้อยเนาะโอเค โอเคค่ะ โอเค เอาละค่ะ อันนี้อาจจะเป็นข้อดีที่จะสามารถใช้ทีมนี้นะคะในการกันในส่วนของเอ่อน้องฉลามเชอร์เบตได้ประมาณหนึ่งต้องบอกทุกคนก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ท็อปปิ้งแน่นอยู่แล้วเนี่ย อาจจะใช้แล้วโอเคได้เนาะแบบเออ แบบสู้ได้ชิวๆแต่ถ้าใครเนี่ยท็อปปิ้งตัวหน้าไม่อื่นนะคะ ยังไงก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะโดนในส่วนของฉลามเชอร์เบตตีนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเราใช้เชลคีเราสามารถเอาชนะทีมของจิ้งจอกกล้าหาญได้หรือไม่อ่ะ มาดูกันค่ะ ผลลัพธ์นะคะของทีมนี้ อ่า โอเคค่ะ สามารถนะคะสู้กับทีมของเอ่อจิ้งจอกกล้าหาญได้ ทีมดักโกโก้แอนด์เดอะฮิลสองตัวนะคะ สมุนไพร น้องแกะหรือน้องแกะกับพาเฟ่นะคะ เอาละค่ะ นี่ค่ะ damage นะคะ ก็จะชูหลักๆก็จะเป็นดักโกโก้กับตัวของบราชูก้านะคะ ก็จะเป็น keyword ของทีมนี้ที่เป็น damage นะคะ ตรงวงเล็บที่เป็น damage มันก็จะมีนะคะในส่วนของทีมที่แพ้บ้าง เราจะแพ้ในหนึ่งค่ะ ทีมแพ้ทางเลยกับอีกอันนึงคือเราจะแพ้ในส่วนของท็อปปิ้งนะคะ บางทีมเราจะแพ้เพราะว่าอ่าพอเราใช้เคียวเนาะ เราจะการฮิวของเราเนี่ยจะจะน้อยมากๆ แล้วถ้าเกิดยิ่งทีมไหนที่แบบยื้อมากๆบางทีเราก็ยืนไม่ไหวนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวมาดูทีมนี้กันนะคะ เห็นไหม ทีมนี้จะเป็นอย่างไร นะคะ โอเค จะรอดไหมนะ เออ ทับทีมนะคะ เออ support ก็ตีได้นะทุกคนนะคะ แต่ถ้าทุกคนสังเกตกันจริงๆเนี่ย จะเห็นนะคะว่าเออทีมตรงข้ามเนี่ยใช้เป็นทีมต้านทีมตีไวนะคะอยู่แล้ว ซึ่งเราเนี่ยมีสิทธิ์แพ้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ ทีมนี้ยังคงใช้เป็นทีมต้านตีไวได้อยู่ แต่ว่าคองฝั่งของเราเนี่ยก็พยายามเน้น damage นะให้ได้มากที่สุดเนาะ พยายามตีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วพอติด cri เข้าไปเนาะ มันก็เลยทำให้ทำ damage ให้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามนะคะหาท็อปปิ้งที่โอเคที่สุดเนาะมาให้กับสมาชิกในทีมนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยเปลี่ยนกันไปได้ อันนี้นะคะก็จะเห็นเลยนะทุกคนว่าเรานะคะถ้าท็อปปิ้งไม่ไม่ปังจริงนะทุกคนเราจะแพ้ทีมที่เอ่อคล้ายเรานะคะ ถ้าเกิดเราจะเจอแบบนี้เนาะแนะนำนะคะทุกคนให้เปลี่ยนสมบัติเคียวคินะคะ เป็นแว่นตาทันทีทุกคนมันจะช่วยนะคะ ให้กับสมาชิกในทีมเราค่อนข้างดีมากๆเลย อันนี้การันตีและ confirm เลยทุกคน เดี๋ยวดูนะคะ มันจะมีทีมหนึ่งที่เซฟเนี่ยเจอคล้ายแบบนี้เลยนะคะ เซฟก็จะเปลี่ยนเนาะมาเป็นในส่วนของแว่นตานะคะ แทนเคียวคีเพราะว่าหนึ่งค่ะจะล้าง debuff ให้ได้นะคะ ประมาณนึงแล้วก็จะสามารถนะคะ heal เนาะสมาชิกในทีมได้นะคะ ตัวทัพทีมเนี่ยจะได้แบบว่าเออฉันมีคนช่วยฉันฮิวแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูทีมนี้กันก่อนอ่ะเหมือนถ้าเราเจอทีมนี้นะคะ ทีมพื้นฐานเนาะเราสามารถเอาทีมใหม่ทีมนี้นะคะ สามารถไปตีได้นะทุกคนลองสังเกตดูนะคะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะโดนล้าง buff บ้างนะคะ แต่อย่าลืมค่ะ damage เรานะคะ อีกหนึ่งตัวเลยนะคะ ก็คือเป็นส่วนของดาโกโก้ค่ะดาโกโก้ยังคงเป็น damage อีกหนึ่งตัว แล้วก็มีมัดแลนนะคะ เป็น damage คอยเสริมเพิ่มเติมให้นะคะทำให้เราเนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนล้าง debuff ไปนะคะ ในส่วนของบราชูก้าเนาะก็ยังคงมีมัดแลนและดาโกโก้นะคะ ที่จะทำ damage ให้กับสมาชิกในทีมเนาะแล้วก็จะมีตัวของแท้งของเรานะน้องไวเบอรี่นะคะ มาช่วยนั่นเองนะคะเอาละค่ะ เราเจอกับอีกทีมหนึ่งแล้วนะคะ ที่ใกล้เคียงกันเนาะ แล้วลองเปลี่ยนนะคะสมบัติไปแว่นตาดูนะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ น่าทำทีมสีแดงล้วนมากๆเลยทุกคน <laughs> สีมันสวยอ่ะ ดูสิอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ โอเคค่ะ ยิงกันไป ยิงกันไปนะคะ โอเค ถึงแม้ว่าจะล้าง buff ไม่ทันนะจังหวะแรกนะคะ แต่สามารถ heal ให้กับสมาชิกในทีมได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ โอเคค่ะ เขาจะ skill ก่อนเรานะคะ เราค่อนข้างเสียเปรียบ โอเคค่ะ เห็นไหมคะว่าการเปลี่ยนสมบัติเนี่ยทำให้การที่เราสู้กับอีกทีมนึงที่ทีมคล้ายเรานะคะ เราก็เปลี่ยนแค่สมบัติเนาะ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเปลี่ยนท็อปปิ้งเยอะอะไรอย่างงี้นะคะ เผื่อใครที่แบบทำได้อ่าทำทีมได้ไม่เยอะมากขนาดนั้นเนาะ ท็อปปิ้งไม่เอื้ออำนวยนะคะ ก็สามารถนำทีมเดียวนะคะ ไปบุกกับอีกฝั่งหนึ่งได้โดยเปลี่ยนแค่สมบัตินะคะอ่าอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็น trick เล็กๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นทีมนี้แต่ไม่อยากจะเปลี่ยนท็อปปิ้งเยอะหรือไม่อยากจะเปลี่ยนอ่ะทีมที่มันหลากหลายมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวก็จะ test ให้ทุกคนได้ดูหลายๆทีมกันนะคะว่า เอ้ย อันนี้เนี่ยมันไปได้หลากหลายแค่ไหน มันชนะได้มากแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมบัติแว่นตานะคะ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง เพราะอีกฝั่งนึงเนี่ย โอ้โห ห้าดาวแบบแน่นๆจังหนับเลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ โอเคนะคะ ทัพทีมได้เพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะคะ บราชูก้าก็ได้นะคะ แต่ว่า buff มันจะหมดก่อนนะคะทุกคน อ่ะ โอเค ฮิวกันช่วยกันไปนะคะ อ่า โดนฝั่งนึงค่ะ ฮิว ปึ้ง โอเคนะคะ เห็นไหมว่าการที่มีแว่นตาเข้ามาช่วยเสริมนะคะ สำหรับบางทีมที่เราคิดว่า เฮ้ย เราแพ้แน่นอนเลยแบบถ้ายื้อเกมแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาแว่นตาเนี่ยมาช่วยกันได้นะคะ นี่ ถึงแม้อีกฝั่งนึงเนี่ยจะแบบแน่นมากนะคะ แต่เราก็สามารถนำวิกฤตนี้ไปช่วยได้นะคะ เอาละค่ะ อีกฝั่งนึงใช้ท็อปปิ้งเหมือนเราเลยนะคะทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ท็อปปิ้งสิ สมบัตินะคะ สมบัติเหมือนกับทางเราเลยนะคะ ตัวละครก็เหมือนกัน ยกเว้นตัวของสมุนไพรด้านหลังนะคะ เราใช้เป็นทับทิม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าทางฝั่งเราและฝั่งเขาเนี่ยทีมไหนจะ win win กันไปนะคะ เนื่องจากว่าของเราเนี่ยก็มีในส่วนของสมบัติมาช่วยด้วยนะคะ ของเขาเนี่ยอาจจะดีตรงที่ว่าสมุนไพรเขาจะล้าง buff ของเราได้ทันทันทีเลยนะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าฝั่งเราเนี่ยก็มีในส่วนของดาร์โกโก้นะคะ ที่จะพอช่วยได้นี่ โอเคนะคะ นี่ค่ะ เป็นการวัดความอึดเป็นในตัวเลยนะทุกคน โอเคค่ะ อ่า ทีมนี้นะคะ ถึงไม่ได้ห้าดาวแบบอย่างหนักนะคะ แต่ว่าเขามีสมุนไพรที่คอยล้าง buff ได้เนาะ อย่างที่เซฟบอกไปค่ะว่า ต่อให้บาชูก้าไม่ได้เป็น damage หลักนะคะ ก็จะมี damage รองนะคะ ถึงแม้เป็นแท้งแต่แท้งก็ยังมี damage นะทุกคนนะคะ ค่อนข้างที่จะปลื้มกับตัวใหม่มากๆนะคะ เอาล่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของสมบัติกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าสมบัติเนี่ยใช้เป็นอะไรกันบ้างเนาะ ตัวของไวเบอรี่นะคะ เอ่อ ทั้งเขาเรียกไง ทั้งสมบัติเคียวคีหรือสมบัติแว่นตาเลยนะคะ จะใช้ท็อปปิ้งเดียวเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนท็อปปิ้งใดๆเลยนะ เมื่อกี้ก็ลดความเสียหายล้วนนะคะ ต่อมาตัวของดาร์โกโก้นะคะ ลดความเสียหายล้วนเช่นกันค่ะ แต่ต้องมีความเร็วโจมตีนะคะ มาผสมด้วยนะทุกคน เพื่อที่จะได้รับ buff ผ้าคลุมนะคะ buff ผ้าคลุมเนี่ยจะได้รับนะคะ ก็ต่อเมื่อสมาชิกในทีมสองตัวที่มีความเร็วโจมตีสูงสุดในทีมนะคะ ทุกคนลองจัดสรรในส่วนของความเร็วโจมตีดีๆนะคะดาโกโก้เมื่อกี้เนี่ยมี cool time มาด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนจะได้ออก skill ที่สี่วินาทีนะคะ ตัวของมัดแลนนะคะ ก็มีความเร็วโจมตีได้ค่ะ แต่จะไม่มากจนเกินไปเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปแย่ง buff จากตัวของดาโกโก้และตัวของบราชูก้านะคะ จะเห็นนะมัดแรกครั้งนี้ทำไม damage ไม่ปังนะ เพราะว่าใส่ลดความเสียหายล้วนนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ <laughs> เอาละค่ะก็ในส่วนของบราชูก้านะคะ ก็จะเป็นโจมตีล้วนเราจะเน้น damage เป็นที่สุดนะคะ ออฟลองลดความเสียหายค่ะ cool time ไม่เน้นนะคะ เน้นแค่ความเร็วโจมตีแล้วก็ลดความเสียหายค่ะนะคะ ก็สังเกตออฟลองตรงสองส่วนนี้ดีๆนะคะทุกคน ต่อมานะคะทัพทีมของเรานะคะ ก็เป็นในส่วนของเอ่อ cool time ล้วนเองค่ะ ไม่ต้อง fix cool time มากขนาดนั้นเนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำๆก็ได้แต่เราต้อง fix ในส่วนของลดความเสียหายเป็นหลักค่ะ เน้นลดความเสียหายก่อนเนาะ พอใส่ท็อปปิ้งครบห้าเมตรเนี่ย cool time มันก็จะเร็วในตัวของมันเองนะคะ ทุกคนก็สามารถนะคะเอานำมาใช้ได้แล้วเนาะ หลักๆเนี่ยจะโฟกัสนะคะในส่วนของลดความเสียหายเป็นหลักนะทุกคน แต่ว่าจะใช้ท็อปปิ้งเช่นท็อปปิ้งโจมตีนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งลดความเสียหาย ท็อปปิ้ง cool time ที่มีออฟลองนะคะ ออฟลองลดความเสียหายนี้คือเป็นที่หนึ่งเลยค่ะทุกคน หวังว่านะคะคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับใครที่อยากทำทีมตัวใหม่นะคะน้องไวเบอรี่เนาะกับทีมนะคะตีไวของเราแล้วก็เวลาเราเจอกับทีมที่เหมือนกันเนี่ยใช้อะไรสามารถแก้ไขได้บ้างนะคะก็นี่อาจจะเป็น trick เล็กๆนะคะที่สามารถแก้ไขในส่วนของแว่นตานะคะแว่นตาฮูกเนาะกับเคียวคีได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเซฟขอตัวลาไปก่อนนะหากผิดพลาดประการใดนะคะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะไว้เดี๋ยวว่างๆเซฟจะมาสรุปทุกทีมที่ใช้ให้ทุกคนได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย